ลงทะเบียน Roblox ยังไงเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาลงทะเบียนเกม Roblox กัน อันดับแรกถ้าหากเราพร้อมแล้วก็ให้เรากดเข้าไปที่เกม Roblox ได้เลย จากนั้นนะคะพอเราเข้ามาที่เกม Roblox เราจะได้หน้าตาแบบนี้เขาจะขึ้นลงทะเบียนและก็ลงชื่อเข้าใช้สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครเกมนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนยังไม่เคยเล่นนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าลงทะเบียน กดแตะไปที่ลงทะเบียนค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เราระบุวันเกิด ซึ่งวันเกิดตัวนี้ ก็แนะนำให้ตั้งเป็นปีไม่เกิน สองศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ อ่ะ สองศูนย์ศูนย์สาม จากนั้นก็เลือกเดือน หรือจะตั้งอะไรก็ได้นะคะ ตั้งตามวันเกิดวันเดือนปีเกิดของเราจริงๆก็ได้ จากนั้นกดยืนยันวันเกิด ทีนี้เขาจะให้เราระบุชื่อผู้ใช้ในการเล่นเกม ซึ่งอย่าใช้ชื่อจริงนะคะ เราก็กดแตะไป เขาก็จะบอกว่าในการระบุชื่อจะต้องประกอบไปด้วยตัวอักษร ตัวเลข และก็ตัวขีด และก็ต้องมีความยาวระหว่าง สามถึงยี่สิบ อักขระ อ่า เขาจะให้เราใส่ตัวอักษรใช่ไหมคะ เราก็ใส่ตัวอักษรไป N ให้เครื่องหมายขึ้นติ๊กถูกเป็นสีขาวให้หมดค่ะ ใครจะเอาเทคนิคของน้ำไปก็ได้ ใส่ชื่อเล่นของเราแล้วก็ตัวขีด จากนั้นก็ตัวเลขนะคะ พิมพ์ยังไงก็ได้ตัวเลขใส่เลขอะไรก็ใส่ไป ให้เขาขึ้นติ๊กถูกแบบนี้ทุกข้อ จากนั้นเขาจะให้เราสร้างรหัสผ่านอย่างน้อย แปด อักขระ เราก็กดสร้างรหัสผ่าน รหัสผ่านนะคะ จะต้องไม่ตรงกับชื่อผู้ใช้งาน และก็ไม่ใช่รหัสผ่านที่เดาได้ง่าย มีความยาวอย่างน้อย แปด อักขระค่ะทุกคน ใส่อะไรก็ได้ จากนั้นนะคะ พอเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เขาจะให้เราเลือกเพศ และแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะระบุเพศของเราเป็นแบบไหน หรือไม่ต้องการระบุก็ได้ จากนั้นกดลงทะเบียนค่ะ ทีนี้ระบบก็จะนำเราเข้าสู่หน้าหลักของเกม และก็จะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ดูโปรไฟล์ของเรา กดแตะไป รอสักครู่นะคะ ระบบก็จะประมวลผลโปรไฟล์ Roblox ของเรา นี่ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเราก็สามารถกดเลือกเกมเล่นได้ตามปกติเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ